สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar นะครับในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงข่าวล่าสุดของ สอง The Best of the Best นะครับนักมวยชาวไทยของเราตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนนะครับซึ่งล่าสุดเลยศึก ONE Championship แล้วก็บอสชาตรีเนี่ย ประกาศเปรี้ยงออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะต้องเจอกันเสียทีนึงนะครับดีลทุกอย่างลงตัวหมดแล้ว ONE Fight Night ครั้งที่ สิบห้า นะครับวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับจะเป็นการสลับขั้วทางการมวยอีกครั้งหนึ่งของคนไทยในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้แมปแมปเลยเนี่ยตะวันฉายสลับขั้วทางการมวยมาแล้วนะครับนั่นก็คือจากมวยไทยนะครับสลับขั้วมาซบอกพักเพื่อคิกนะครับประเดิมคิกบ็อกซิ่งเจอกับดาวิดคิเลียซึ่งระหว่างที่แอดมินทำคลิปนี้นะครับก็คู่นี้ก็ยังไม่ได้ชกกันนะแล้วคราวนี้ซุปเปอร์บอนจากคิกบ็อกซิ่งนะครับสลับขั้วมาซบอกพรรคมวยไทยสร้างชาติและถ้าเกิดขืนแอดมินยังไม่หยุดแซวการเมืองนะครับก็อาจจะเจอกับพรรคพลังประชาธรรมก็ได้นะเพราะฉะนั้นหยุดดีกว่าเอาละตะวันฉายป้องกันแชมป์มวยไทยเจอกับซุปเปอร์บอนนะครับคู่นี้บิ้วกันมานานมากนะครับเรียกได้ว่าบิ้วกันมานานข้ามปีอ่ะ คือเนื้อเรื่องแรกเริ่มเลยก็คือซุปเปอร์บอนเนี่ยคืออยากเจออยากได้แชมป์มวยไทยอีกเส้นหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะซุปเปอร์บอนน่ะได้แชมป์คิกบ็อกซิ่งมาแล้วแต่ว่าพอจากนั้นซุปเปอร์บอนเสียแชมป์คิกบ็อกซิ่งไปให้กับชิงกิสอาราซอฟนะครับกระจิตกระใจอะไรต่างๆมันก็ต้องใช้เวลาเยียวยานะครับแล้วก็รอ fight comeback กลับมาซึ่งผ่านไปหลายเดือนในตอนนั้นนะครับเนื้อเรื่องไม่มีทีท่าว่าจะยังเกิดขึ้นนะครับเรื่องซุปเปอร์บอนจะเจอกับตะวันฉายเนี่ยจนซุปเปอร์บอน comeback ชกคิกบ็อกซิ่งกลับมาน็อกแบบหรูหราไทฟูนนอนสบายที่เวทีมวยลุมพินีไปเนี่ยเรื่องนี้ก็กลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับในการไลฟ์สดของบอสชาตรีซึ่งออกมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่แล้วก็ยังมีคำถามจากแฟนมวยเป็นการยุยงส่งเสริมมาด้วยนะครับว่าเมื่อไหร่จะเจอกันสักทีนึงอะไรแบบเนี้ยบวกกับด้วยการตลาดของ ONE Championship ที่ก็อยากจะจัดอยู่แล้วนะคู่นี้แล้วก็เป็นการสนอง need สำหรับแฟนๆชาวไทยแล้วก็ทั้งโลกนะครับว่าอยากจะเห็นเหมือนกันเนี่ยก็จะจัดให้ซึ่งถ้าเกิดจะรอให้ซุปเปอร์บอนเนี่ยกลับมาเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาเจอกับตะวันฉายเนี่ยมันอาจจะยาวนานเกินไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าด้วยทาง ONE Championship โดยบอสชาตรีเนี่ยก็เลยลงรูปโชะเดียวนะครับเรียกเสียงเกลียวกราวในโซเชียลสะเทือนเลยนะครับตะวันฉายจะต้องป้องกันแชมป์มวยไทยกับซุปเปอร์บอนจริงๆที่เวทีมวยลุมพินีนะและนอกจากจะมีคำโตๆในภาพให้อ่านนี่อาจจะยังไม่พอใจอาจจะไม่ชัดเจนนะ ทาง ONE Championship เนี่ยก็ยังเลือกรูปซุปเปอร์บอนสวมนวมเปิดนิ้วให้ดูอีกนะครับว่านวมนี่นะนวมมวยไทยจริงๆนะเอาให้ชัดไปเลยนะครับชัดยิ่งกว่าชัดอีกอะ ชี้ชัดไปเลยครับชี้ชัดเป็นคุณสุทธิชัยหยุ่นไปเลยนะครับเป็นการเจอกันอย่างถูกคู่ที่สุดต่อไปจะเป็นมุมมองของผมต่อตะวันฉายนะในสมัยซุปเปอร์บอนเนี่ยอยากจะรวบแชมป์คิกบ็อกซิ่งแล้วก็แชมป์มวยไทยเนี่ยในตอนนั้นที่เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งอยู่เนี่ยไม่ว่าในการให้สัมภาษณ์ทางใดก็ตามนะครับหรือว่าจะมีงานของ ONE Championship เกิดขึ้นมาแล้วทั้งสองคนเนี่ยจะต้องไปในงานไปเจอกันด้วยเนี่ย ทางซุปเปอร์บอนก็จะพูดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะครับต่อหน้าตะวันฉายเลยให้ได้ยินเลยว่าอยากจะได้แชมป์มวยไทยด้วยแล้วก็กล่าวเหตุผลนะครับว่าวิถีทางนักมวยเนี่ยอาชีพนี้มันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้หรอกซึ่งตะวันฉายก็รับรู้แหละว่าคือพูดมาแบบนี้ก็คือพี่บอลอยากต่อยผมใช่ไหมครับในความรู้สึกของตะวันฉายในตอนนั้นก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยผมเพิ่งได้แชมป์ชนะเพชรมรกตมาเนี่ยพี่บอลปล่อยผมไปก่อนเถอะให้ผมป้องกันแชมป์นานๆแล้วค่อยมาเจอกันนะครับคือตอนนั้นตะวันฉายก็อาจจะประเมินความสามารถประเมินพลังของตนเองแบบนั้นอยู่นะคือเด็กอาจจะอ่อนน้อมถ่อมตนตามแบบฉบับไทยๆรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนพ้องในวงการมวย แต่หลังจากไฟต์ป้องกันแชมป์นะครับเตะจามาลยูซุปอฟขาเดี้ยงนะผมคิดว่าตะวันฉายเนี่ย น่าจะมีความมั่นใจขึ้นมากมายก่ายกองในศักยภาพตัวเองเลยแหละแล้ววินัยการฝึกซ้อมร่างกายความสดความห้าวเป้งกล้ามเน้นๆแน่นๆเป็นซุนโกคูซุปเปอร์ไซย่าสองอ่ะตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสี่ ขวบนะครับกำลังคึกได้ที่เลยบวกกับได้เห็นซุปเปอร์บอนเนี่ยมีจุดอ่อนนะฮะแพ้น็อกให้เห็นขึ้นมาแล้วนะครับแพ้ชิงกิสอาราซอฟผมว่าตะวันฉายเนี่ยพร้อมที่จะเจอซุปเปอร์บอนตั้งแต่จบไฟต์จามายูซุปอฟแล้วนะมันก็จะถึงเวลาที่เป็นการพิสูจน์ศักยภาพของตนเองนะครับว่าเจอรุ่นพี่ที่ประสบการณ์โชกโชนแล้วก็เป็นมวยตัวท็อปของโลกในรุ่นนี้เนี่ยผลการชกจะเป็นตัวบ่งบอกเองนะครับว่าตะวันฉายเนี่ยจะก้าวข้ามไปเป็นซุปเปอร์ไซย่าสามได้หรือยังความได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือชกในกติกามวยไทยด้วยนะตะวันฉายก็ถนัดอยู่แล้วแหละ แล้วไม่ว่าผลการชกจะจบลงอย่างไรก็ตามนะครับแต่แอดมินมั่นใจได้เลยนะครับว่า ตะวันฉายจะได้รับประสบการณ์ที่ดีจากมวยรุ่นพี่นะครับที่ถ่ายทอดประสบการณ์อันล้ำค่าผ่านความรุนแรงผ่านขนมตุ้มตับบนเวทีมันจะหล่อหลอมให้ไอ้สุดหล่อตะวันฉายเนี่ยกลายเป็นยอดมวยเจ็ดสิบกิโลเป็นทายาทอสูรคนไทยคนต่อไปนะครับไปจนถึงกติกาคิกบ็อกซิ่งในอนาคตเลยแหละอ๋อแล้วก็ไม่แน่ด้วยนะว่าไฟเนี่ยถ้าเกิดป้องกันแชมป์ได้สมมตินะชนะซุปเปอร์บอนเนี่ยถ้าสมมติชนะขึ้นมาได้แล้วก็ผมว่าเผลอๆค่าตัวไฟหน้าเนี่ยสิบล้านเลยนะเว้ยเฮ้ยตะวันฉายคือเรื่องนี้มันอยู่ที่ความประทับใจแล้วก็ความสุนทรียภาพของบอสชาตรีการตัดสินใจของแกคนเดียวเลยนะ ต่อไปก็จะมองในมุมมองของผมต่อซุปเปอร์บอนนะครับว่ารู้สึกยังไงแล้วก็คิดยังไงบ้างนะย้อนอดีตไปนะครับซุปเปอร์บอนเนี่ยเคยออดอ้อนว่าอยากจะได้แชมป์เส้นนี้มาอีกเส้นหนึ่งนะก็คือเส้นมวยไทยเนี่ยในสมัยที่เขาครองแชมป์คิกบ็อกซิ่งอยู่ในตอนนั้นเนี่ยตัวเขามีเข็มขัดแชมป์หนึ่งเส้นพาดอยู่บนบ่านะครับจนกระทั่งมาเสียแชมป์ให้กับชิงกิสอาราซอฟไปเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโคตรเคว้งอ่ะแล้วแล้วก็ถือว่าเสียหน้าด้วยแหละพูดตรงๆเลยแต่ถ้าเกิดเทียบในสถานการณ์ตอนนี้นะครับทั้งสองเส้นเนี่ยทั้งคิกบ็อกซิ่งเส้นเดิมแล้วก็เส้นมวยไทยที่เขาปรารถนาอยากจะได้เนี่ยต้องถือว่าตอนนี้ทั้งสองเส้นเนี่ยถูกตบกลับเข้ามาอยู่ในไทม์ไลน์ที่เขามีโอกาสจะได้เป็นจริงแล้วนะตามความฝันของเขาในอดีตเลยพูดให้ง่ายขึ้นก็คือศึก ONE Championship เนี่ยสร้างไฟให้ซุปเปอร์บอนได้ชิงแน่ๆทั้งสองเส้นแล้วนะฮะอยู่ที่ว่าตัวเขาเองนั้นจะทำได้ไหมเส้นแรกก็คือเส้นมวยไทยศึก ONE Fight Night ครั้งที่สิบห้านะครับเจ็ดตุลาคมชิงแชมป์กับตะวันฉายส่วนเส้นที่สองคิกบ็อกซิ่งนะครับน่าจะเจอกันหลังตุลาคมเนี่ยแหละเจอผู้ชนะระหว่างชิงกิสอาราซอฟกับมารัตกิกอเลียนนะในระหว่างที่แอดมินทำคลิปนี้ก็ยังไม่ถึงวันชกของทั้งคู่นะยังไม่ทราบว่าใครชนะแต่ไม่ว่าใครชนะแล้วก็เป็นแชมป์เนี่ยจะต้องมาป้องกันแชมป์กับซุปเปอร์บอนแน่นอนนะครับบอสชาตรีก็บอกมาแล้วตามฟอร์มมาสุดยอดของซุปเปอร์บอนที่เตะหน้าไทฟูนลงไปหลับปุ๋ยเนี่ยนะฮะแล้วสองไฟต์นี้ที่จะเดิมพันเข็มขัดแชมป์ทั้งสองเส้นเนี่ยหนักหนาสาหัสสำหรับซุปเปอร์บอนไหมตอนนี้ก็ถือว่าหนักแน่นอนนะครับเอาที่มวยไทยก่อนนะในสมัยที่เขายังไม่เสียแชมป์คิกบ็อกซิ่งเนี่ยตัวเขาอาจจะประเมินตะวันฉายในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือคงมีความมั่นใจอยู่ว่าชนะได้สบายทั้งตามประสบการณ์ตัวเขาเองที่ผ่านมวยดีมามากกว่าแล้วก็ตอนนั้นเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งเอาตีนไปแปะหน้าเปโตเซียนจนกรามหักแล้วก็ส่งมวยอัจฉริยะฉายา The Doctor เนี่ยได้ไปหาหมอด็อกเตอร์ตัวจริงเป็นใครความมั่นใจมันก็ยิ่งเต็มเปี่ยมอยู่แล้วอะแต่ว่าตอนนี้ไม่ง่ายแล้วแหละเพราะว่าตะวันฉายเนี่ยแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าสองกล้ามโตเก่งกาจขึ้นมาแบบก้าวกระโดดนะฮะ อาวุธก็รุนแรงยิ่งซุปเปอร์บอนแพ้น็อกมาเนี่ยถ้ามาเจอพลานุภาพพลังหมัดสวมนวมแบบเปิดนิ้วขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรตะวันฉายมันก็ต้องขอลองอยู่แล้วแน่นอนนะครับว่าเออขอโทษครับพี่บอลขอผมจ้วงใส่คางสักหน่อยนึง แล้วแถมเป็นกติกามวยไทยที่ซุปเปอร์บอนจะต่อยในรอบกี่ปีวะเนี่ยโอ้โหแบบคือไม่อยากไปย้อนหาดูนะแต่ผมว่าหลายปีมากๆอ่ะเพราะว่าซุปเปอร์บอนเนี่ยเบนเข็มมาต่อยคิกบ็อกซิ่งอย่างเดียวน่ะนานมากแล้วนะแล้วนวมแบบเปิดนิ้วนี่อีกนะเจอกับตะวันฉายเนี่ยจะเป็นครั้งแรกเลยด้วยมันเป็นความแปลกใหม่ของเขาที่เขาต้องเจอแบบที่ว่าไม่มีไฟท์มวยไทยอุ่นเครื่องใดๆทั้งสิ้นมาให้ก่อนน่ะบอสชาตรีประเคนให้เลยชิงเลยถ้าซุปเปอร์บอนชนะได้แชมป์มวยไทยนะครับกำลังใจมาเต็มนะครับเส้นต่อไปก็คือลากแชมป์คิกบ็อกซิ่งเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สูงนะถ้าเกิดโชว์ฟอร์มดีๆกับตะวันฉายแต่ถ้าเกิดแพ้ขึ้นลูกใหม่แล้วก็พลาดแชมป์เส้นนี้นะอะไรมันก็จะห่อเหี่ยวไปหมดนะครับในการไปชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งต่อแล้วถ้าเกิดวืดสองเส้นเลยนะอนาคตอนางอในศึก ONE Championship ของซุปเปอร์บอนในการที่จะหาโอกาสกลับมาชิงแชมป์อีกเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาอีกยาวนานเลยแหละ ถ้าเกิดมองในมุมมองของซุปเปอร์บอนเนี่ยผมว่าตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลยในการที่จะกลับมายิ่งใหญ่นะครับควบสองเส้นเลยนะครับ สิบล้านก็คงได้ด้วยแน่นอนนะครับหรืออาจจะได้ไฟต์ต่อไปทันทีนะครับจากการกระชากแชมป์มวยไทยมาจากตะวันฉายก็ได้นะถ้าเกิดเขาทำได้ เอาละนี่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับของคู่นี้นะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆมันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะครับแอดมินไม่ได้พูดผิดแน่นอนเพราะว่าในศึก ONE Championship เนี่ยถ้าเกิดมีการแพ้ชนะกันสูสีคู่ขี้ดูดีน้ำคลุกคลิกขึ้นมาเนี่ย หรือคนแพ้ผิดพลาดอะไรไปอยากขอแก้มือเนี่ยถ้าเกิดคู่มวยมันขายได้เนี่ย เขามีให้แก้มือกันได้สบายๆไม่ต้องรอนานมากเลยนะเห็นมาหลายคู่แล้วอะดังนั้นไฟท์ที่สองของการเจอกันเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลยนะที่ว่าจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าใครจะแพ้ใครชนะก็ตามหรือต่อให้ไม่มีแก้มือก็ตามนะครับแต่ทว่าในจักรวาลมวยกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยสมมุติถ้าซุปเปอร์บอนเนี่ยเป็นแชมป์ขึ้นมาในอนาคตที่เรียกได้ว่าจ่อรอชิงคู่ระหว่างชิงกิสอาราซอฟกับมารัตกิโกเลียนอยู่เนี่ยถ้าสมมุติซุปเปอร์บอนชนะใครก็ไม่รู้ในหนึ่งในสองคนเนี่ยแล้วก็เป็นแชมป์ขึ้นมาเนี่ยตะวันฉายอีกคนนึงนะครับถ้าเกิดชนะสวยๆต่อดาวิดคิเลียแล้วก็อาจจะไต่เต้าไปอีก หนึ่งถึงสอง ไฟต์หรือว่าอาจจะได้ชิงเลยก็ได้นะเมื่อถึงคราวนั้นนะครับคู่นี้ก็เจอกันอีกอยู่ดี เจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับไม่หนีไปไหนเลย เห็นไหมสองคนเนี้ยสามารถเจอกันได้อีกภาคหนึ่งอีกกติกาหนึ่งไม่จบแค่ครั้งเดียวถ้าเป็นฟุตบอลนี่ก็เรียกว่ามีเหย้ามีเยือนเลยแหละ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของทั้งสองคนนะครับซึ่งแอดมินขอใช้คำว่าเป็นการสลับขั้วทางการมวยของสองคนนี้นะ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ